แดดค่ะ <laughs> พี่น้อง สาวเพียวมาเอาอันต้นข่าสิไปตำเมี่ยงเนาะ พัดผ่านมานี่คือเห็นหอยจูบก็เลยสิเก็บเอาเลย <laughs> มันปลาอยู่ในท่อ เขาเจ้าใส่ไส้อยู่ทางในนะ บ่ได้มายามไส้เพิ่นดอกเด้อนะ ให้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ปลาแม่นปั๊มปั๊มอยู่ทางในท่อพุ้นนะ หลายคัก เขาเจ้าใส่ไส้ ใส่ไส้หรือใส่อีหยัง ไส้หั่นล่ะนี่ เออ อยู่ในพุ้นนะ สิเก็บหอยเนาะ มาปลดเกิบกันเนาะ <laughs> บ่ได้มาเก็บหอยเด้อพี่น้อง แต่เห็น เลยสิเก็บเอานะ นี่ โอ้ย ปลานะ หลายๆ น้ำกำลังแห้งนี่ หอยขม หอยจูบ นี่ เห็นไหมนะมัน นี่ เก็บมาต้มกับตำบักหุ่งแซ่บ มาเอาข่า ต้นข่า สิไปตำเมี่ยง เพิ่นว่ามาเห็น ลงแล้วมัน ลงก่อนเด้อ อ้าว น้ำขุ่นเบิดละ อู้ ตัวบักใหญ่อ้วน มา ตุ้ยๆ ซะ อ้าว เปียกแล้วค่อย เปียกแล้ว เอ้า บ่เห็นแล้วมันนี่ มืด เอ้ย บ่แม่นมืด น้ำมันขุ่น โอ้ ตัวบักใหญ่หนึ่งปลา ปลานี่คือหลายแท้พ่ออยู่ในน่ะ เก็บเอาเลย ปลานะพี่น้อง ตุ้มต่ำตุ้มต่ำอยู่ไหน ลูกเขียดอยู่ในท่อนะ ป๊าด แต่มองมากลางเลยติดเบิดเลยหั่น แต่ว่าเขาอันใส่แล้วนะ สิว่ามันลัก <laughs> เอาอันปลาเขา เอามืดอัน มันมืด โอ้ย หลงว่าแต่มืด น้ำขุ่น ลุยเลยอีเจ้ย ลุยแล้ว ปลา โหดแท้ปลา ປາຫຼາຍໆ ເມື່ອກີ້ນີ້ແລ່ນລຸບອอกໄປເລີຍ. ນ້ຳແຫ້ງມາຂົ້ວເອົາ ຄືຊິຄັກ. ມັນແຫ້ງແລ້ວເດ້ໝ່ອງນີ້ນະ ແຕ່ອັນຝັ່ງເຮົາເພິ່ນບໍ່ແຫ້ງ. ເອົາໄປເອົາມາຊິເຮັດເລ່ນໆ ໄປເຮັດອີ່ຫຼີຕົວນີ້ ປຽກໝົດເລີຍ. ຊິເຮັດເລ່ນໆ ໄປມາອີ່ຫຼີອີ່ຫຼໍຕົວນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວ່າ ຈະໂຕຕຸ້ຍໆ ຫອຍນະ ນະ ມາຊິງົມເລ່ນໆ ເບິ່ງດູ ປຽກໝົດເລີຍ. ຊຸດກໍບໍ່ຕຽມພ້ອມ. ໂອ້ຍ ເຫັນອັນຫອຍກໍເລີຍວ່າ ໂອ້ຍ ໂອ້ งั้ນງົມເບິ່ງໜ້ອຍໜຶ່ງ ເອົາໄປມາເອົາອີ່ຫຼີ ປຽກເບິດເລີຍ. ໄປໃສເບິດລະ ເບິດລະບໍ? ມັນບໍ່ເຫັນເນາະ ງົມເອົາແຕ່ມັນ ຄື ນີ້ມັນຕຸ້ຍກັບຫອຍ ບໍ່ເຫັນແລ້ວກໍງົມ ນ້ຳມັນຂຸ່ນແລ້ວ. ນີ້.